สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับอีกวันหนึ่ง
สวัสดีครับโจ ฮักนะสารคามคนสัญจร
ครับ
ฝนฟ้าพยากรณ์อากาศนี่ของเรานี่เนาะ เราก็พูดกันตรงๆว่าบ้านเราไม่ค่อยแรงเหมือนในอำเภอเมืองบรบือ
ใช่มันก็
นะ ฝนจะออกไปล่างๆทางบุรีรัมย์มากกว่า
ยัง มันก็หลายๆอย่างที่จะดึงดูดฝนมา
แล้วทาง
บ้านเราทางสารคามนี่ ทางแถบต่ำลงมานี่ก็ต้นไม้ไม่ค่อยมี
มีแต่ไร่นา
ก็ว่ากันไปนะ
แต่ไร่มันสำปะหลังเยอะ
แต่วันนี้ เช่นเคยครับสาระดีๆยิ่งอายุมาก แบบเราเนี่ย ต้องดูแลตัวเอง เป็นเครื่องดื่ม สมุนไพรที่ใช้ในการแบบ ชะลอ แก่แล้วก็ชะลอไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบไปไหน
คนสัญจรสมุนไพรที่เราจะต้องมาพูดถึงเนี่ยมันมีแค่เพียง3ชนิดที่อยู่ในโถยาดอง
ครับ เอ๊ะผมนั่งอย่างนี้นี่อายุมันจะว่าอะไรผมปะ
อ๋อ ยุดเหรอไม่ว่าหรอกขาไขว่ห้างได้หรือเขาเรียกว่า อะไรนะ นั่ง นั่งไขว้ขาแล้วท่านผู้ชม
คือไม่เกี่ยวกับมึงนะกูนั่งอยู่บ้านกู <laughs> โอเคครับผม
คืออย่าไปว่าเลยนายกอ่ะ
ก็นิดนิดหน่อยๆพอกินข้าวอร่อยนะ
คือ เอาเหรอเจริญอาหารด้วยเนี่ย
ใช่
เอาคนสัญจรเรามาพูดถึงสมุนไพรที่ ช่วยทำให้เจริญอาหารแก้อาการอ่อนเพลีย
ใช่ครับผม
นะครับ แก้เป็นหวัดเป็นไข้แก้ไอได้ด้วย นะครับ
ยิ่งเฉพาะ
คุณเคยเข้าใจไหม
ว่า
ต้านทานโรคอ่ะ
นี่
นะครับ
หู้ แค่น้ำผึ้งมันก็โอเคนะ
เป็นยาอายุวัฒนะ
อ้าวลองว่ากันสิทีนี้
นะครับ จริงๆแล้วนะครับเราก็มีมากมายหลายข้อวันนี้เราจะพูดโดยรวมและก็อยู่ในโถยาดองที่โจจะต้องมาพูดกันวันนี้คือชะลอวัยชะลอความแก่
นี่ครับ
ต้านอนุมูลอิสระและนะครับเป็นยาอายุวัฒนะเจริญอาหารกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับก็ใช้สมุนไพร3ชนิดนี้ได้ท่านผู้ชม
ใช่ ครับผม
อยู่ในโถยาดองเรียบร้อยแล้วนะครับคนสัญจรเดี๋ยวเราพูดสักพักหนึ่งเราค่อยมากินให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ
เราบอกแจกแจงส่วนผสมแล้วก็แต่ละอย่างสรรพคุณยังไงก่อนเอาน้ำผึ้งก่อนเลย
เอาน้ำผึ้งเลย
กับ
น้ำผึ้งเนี่ยมีสรรพคุณมากมายในการต้านทานโรคนะครับถ้าเรากินเข้าไปแล้วนะครับต้านทานโรคสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็
ชะลอวัยชะลอความแก่
ทำให้เนื้อ
ลดริ้วรอย
ผิวหนังเต่งตึงหน้าตาลอยเหี่ยวย่นนี่ชะลอลง
บำรุงผิวพรรณแต่ที่เรามาทำอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่าบำรุงผิวพรรณยังไม่พอบำรุงเลือด
โอ้
นะครับ
บำรุงส่วนนั้นน้องชายด้วย
บำรุงน้องชายด้วยนะครับ
ให้ ฟิตเปรี้ยปึงปัง
แต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยไม่แนะนำให้กิน
คือไม่แนะนำก็แต่ว่าน้ำผึ้งมันก็
แต่ก็พอกินได้
นิดๆหน่อยๆ
กินได้คนสัญจร
แต่ว่าอย่าฝืนเลย
ในเมื่อเราอยู่ใน แต่อย่าฝืนเลยเราอยู่ในโถยาดองแล้ว
ใช่ใช่อย่าฝืน
เอาคนที่เป็นเบาหวานก็ห้ามแตะแล้วกันท่านผู้ชม
ขอให้หลีกเลี่ยงห่างออกไปเลยครับ
เพราะว่ามันมีความหวานไง
ใช่ใช่
มีความหวานมีความขมมีความเปรี้ยวอยู่ในกัน้
โอ มีเยอะ
คนสัญจรผมแจงตัวแรกเลยกว่าน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
สรรพคุณมากมายไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ชะลอวัยลดริ้วรอย
ใช่
นะครับเป็นยาอายุวัฒนะ
ใช่ครับผม
นะครับและแก้อาการปวดเมื่อยกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ
เอาเลย
ก็จะเป็นสรรพคุณของน้ำผึ้งแก้หวัดแก้ไอแก้ไข้ต้านทานโรค
กระชุ่มกระชวยทำงานทำการเนี่ยไม่เหนื่อยครับผม
บำรุงเลือดนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับแล้วก็ทำให้กระเพาะ
ครับ
ทำงานได้ดีขึ้น
ใช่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 
นะครับมันหลายตัว
มันหลายตัว
หลายชนิด
ไอ้นี่มีกี่ตัว
เอาต่อมาท่านผู้ชม
อ่า
ที่อยู่ในโถยาดองนี้นะครับหลังจากที่น้ำผึ้งนะครับที่โจพูดไปแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในการบำรุงผิวพรรณบำรุงเลือดบำรุงลมของเราให้ไหลเวียนได้ดี
อืม อ่าฮะ
นะครับ คนเป็นเบาหวานก็หลีกเลี่ยงแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ชนิดที่สองก็คือสิ่งที่อยู่ในครัวหรืออยู่ในสวนเรา
โอ้อะไรอ่ะ
มะนาว
เฮ้ย
มะนาวนี่ผมจะใช้5ผล น้ำผึ้งผมจะใช้ประมาณ
ห้าลูก
ร่วมๆขวดหนึ่งหรือ2ขวดก็ได้
ประมาณนั้นประมาณ2 ขวดแล้วกันครับ
2 ขวดแม่โขงนั่นแหละ
2 ขวดแม่โขง
คนสัญจรส่วนมะนาวนี่ผมจะใช้5ผล
มะนาวเนี่ย อืม
เอามาแล้วตัดเป็นซิกๆเลย
อืมฝานเป็นแว่นๆครับผม
เอาแต่เมล็ดออก เปลือกไม่ต้องออก
อ่า
แล้วก็หย่อนลงในน้ำผึ้งนะครับ
อืม
ชนิดต่อไปก็คือเอาเราพูดถึงสรรพคุณของมะนาวก่อน
มะนาวมะนาว
วิตามินซี
เออมาแน่นอนละตัวเนี้ย อ่า
ชะลอวัย
ใช่
บำรุงผิวพรรณ
แก้เจ็บคอชุ่มคอด้วย
แก้เจ็บคอชุ่มคอ
นี่
นะครับ
เออ
วันนี้เป็นอยู่ในโถยาดองที่เราเอามาใส่กันและต้านอนุมูลอิสระ
ครับ ด้วยเหมือนกัน
บำรุงผิวพรรณได้ดีมากนะมีวิตามินซีสูง
เออแล้วก็ ทาผิวทาหน้าเลยสุดยอดเหมือนกัน
ครับ
อืม
เราก็หย่อนในโถยาดองประมาณ5ผลนะท่านผู้ชมแต่เราทำเป็นซิกๆๆแล้วก็อาหารนะ
<laughs> ครับผม เออ หั่นเป็นแว่นๆเอาเมล็ดออก
เอา อาหารเป็นแว่น แล้วเอาเมล็ดออกแค่นั้นเองก็หย่อนลงไปนะครับ
ครับ แค่นั้นเออ
เอามะนาวเรียบร้อยแล้ว
ตัวเด็ดเลย
น้ำผึ้งนะครับเอ้ย
เออ
ปลาไหลเผือก
ว้าวว้าวตรงกับอาลี
ปลาไหลเผือกให้ยาวประมาณ1 คืบ
อืม
ที่เราได้มาแล้วนะ
ครับ
ยาวประมาณ1 คืบเราสมมติว่าเราได้มาเป็นรากแล้วก็สับเป็นท่อนๆ
อืม เกือบหนึ่งหรือผ่าซีกก็ได้
ครับ
หรือฝานเป็นแว่นๆก็ได้
คนสัญจรรู้ไหมว่านี้ผมดองนานเท่าไหร่แล้ว
กี่วันแล้วเนี่ย
ร่วมครึ่งปีแล้ว
โอ
แต่ว่าโจกินไม่หมดไง
้ อืมอืม
แต่ในการดองจริงๆก็ประมาณ14 วันถึง1 เดือนท่านผู้ชมก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับแต่เนี้ยเวลามันเนิ่นนานที่โจทิ้งไว้นานเลยเพราะว่ากินยังไม่หมดกินคนเดียวคุณ
อืม งั้นลองชิมดูไหม
เอาคนสัญจร
เดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมถือให้
โอเค
นี่ เปิดฝาแล้วครับชิมกันวันนี้จะ
เปิดฝา คนสัญจรปลาไหลเผือกเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีสรรพคุณอย่างไรบ้าง
อือหื อ โหบำรุงเลือด แก้ปวดเมื่อยร่างกายเลยล่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็พวกไวรัสต่างๆสุดยอดครับ
ผมก็จะเอาประมาณจริงๆแล้วก็ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะท่านผู้ชม
อืม
1 ช้อนโต๊ะถึง 2ช้อนได้นะครับ
นี่
ก็ประมาณนี้ผมก็จะคนผมจะใช้น้ำอุ่นๆก็ได้หรือใช้น้ำเย็น
อืม น้ำเย็นน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่านี่แหละท่านผู้ชม
ครับผม เอาอีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่ง
เอาคนสัญจรแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่งนะ
อีกแก้วหนึ่งจะได้
เดี๋ยวเราจะได้แปะ
กินพร้อมกันไง นี
ก็
่
บึ๊บ นะครับ แล้วก็เอาอีกสักนิดนึง
อืมนี่ประมาณนี้ครับ
นะครับ
วันหนึ่งกี่แก้วเราจะทานกัน
ก็ ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนก็ได้
เช้าเย็น ครับผมโอ้นี่ครับ
นะครับเอาคนสัญจรผมคนเรียบร้อยแล้ว
นี่ นี่ครับ
นิ้วคุณอย่ากระเดียดนะให้มาก
ผมกำแล้วนะพี่
<laughs>
ผมกำนะ ผมไม่นั่นแล้ว
คุณ
<laughs>
เดี๋ยวตีนิ้วเลย
โอ้ยมันอย่างนี้มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะโอ้ยอย่าไปเล่นกับพี่เขาอย่างนั้นดิ
อย่าไปแซวนี่เราก็พลอยเป็นนะบางครั้งนี่เราก็เป็นนะเราก็เจียดอย่างเงี้ยเอาคนสัญจรเรามาแปะกันดีกว่า
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับ
นี่โอเคคือ อืม รสชาติโอเคครับถ้าใครชอบน้ำอุ่นโอ้จะแจ่มมาก
คนสัญจร
อืม
การที่เราใช้น้ำอุ่นเนี่ยเราไม่ใช้น้ำร้อนนะ
ครับ
ถ้าใช้น้ำร้อนเนี่ยมันร้อนเกินไปน้ำผึ้งกลายเป็นน้ำตาล
คือรสขมของ
น้ำผึ้งกลายเป็นน้ำตาลแต่อันนี้คือความเป็นน้ำผึ้งมันยังมีอยู่ไงเราก็เอาน้ำมันอุ่น
อืม รสขมของปลาไหลเผือกไม่มี เออ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับเพราะว่าโจดองไว้ประมาณร่วม6
ครับ
เดือนแล้วท่านผู้ชมก็6-7
ครับผม
เดือนแล้วได้แล้วนะ
ใช่ใช่เห็น
เกือบปีแล้วเนี่ย
คือจัดว่าเป็นสุดยอดอายุวัฒนะกระปรี้กระเป๋าเลยแหละครับ
แล้วทีนี้เราจะกินยังไงก็คือกินก่อนอาหารตื่นเช้ามาเราชงกินเลย
ใช่ท้องว่างๆครับ
นะครับท้องว่างๆนะครับ แล้วก็ คนสัญจรแล้วก็ก่อนนอน
อืม
คือบางที บางคนบอกว่าเข้าห้องน้ำแล้วกินได้ไหม
อืม
คือกินไปเลยนะครับกินไปเลยเดี๋ยวมันก็จะไปmodify ในร่างกายเอง
อืม
นะครับ
มันเหมือนกับเรากินสปอนเซอร์ขวดใหญ่หรือว่า พวก เอ็มหลอกเอ็มร้อยอะไรพวกนั้นอ่ะ
คนสัญจรผมเล่าได้ไหม
อืม อืม
ผมดองไว้นะครับคือจริงๆแล้วดองไว้ ใช้งานได้จริงๆก็คือ2 อาทิตย์ถึง1 เดือน
ใช่เออ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะกินไม่หมดหรือกินไม่หมด ดองไปคุณรู้ไหมตอนแรกๆเนี่ยปลาไหลเผือกเนี่ยจะมีรสขม
อืมใช่
พอ 4-5 เดือนมาแล้ว6 เดือนมาแล้วเนี่ย ปลาไหลเผือกมีรสขมไหมอ่ะ
ไม่ขมเลย
แล้วมะนาวมันก็ให้ มันเขาเรียกว่ามันเข้าตัวยาได้เต็มที่
ใช่ใช่ใช่
คนสัญจรถ้ามันจะเป็นสมุนไพรในการเข้าตัว ที่เป็นยาอายุวัฒนะจริงๆนะ
อ่าฮะ
คุณรู้ไหมใช้เวลาเท่าไหร่
โอ้นานเหมือนกันนะ
6 เดือนขึ้นไปครับ
ครับ
เป็นตัวยาได้ดีในการชะลอวัยท่านผู้ชม
แต่ตอนนี้ดื่มไปแก้วเดียวกระชุ่มกระชวยเลย
คน สัญจรผมถามเรื่องอายุคุณเอาย้ำสักนิดหนึ่ง
อืม อีกละอีกละอีกละ
คุณจะได้เงินคนแก่อีกกี่ปีเนี่ย
อีก2 ปี
ผมอีก5 ปีท่านผู้ชมอีก5 ปีก็ไม่5 ปีดีนะ4 ปีกว่า
น้องๆเอ้ยจำไว้เลย จะ60แล้ว
ผมนี่ก็อายุย่าง55แล้วครับก็อีกไม่กี่นี่ปีหน้าเราก็จะได้เงินประกันสังคมนะ
ว่ากันไป
เนี่ย นะครับแต่ว่านะครับอีก4 ปีกว่าเนี่ยเกือบ5 ปีเนี่ยโจก็จะได้เงินคนแก่แล้วท่านผู้ชม <laughs>
โอ้
คนแก่คุณอีก2
เริ่ม
ปี
ก็หันหน้าไปทางอื่นดิ
อ๋อก็
หันหน้าไปทางกล้องคนแก่เงี้ย
คือ อ๋อ
ไม่ใช่หันหน้าคนแก่เงี้ยมันไม่ใช่
เอาคนแก่ท่านผู้ชม
เออ ถูกต้อง
คนสัญจรอีก2 ปีแต่โจอีกประมาณ4 ปีกว่าๆโจก็จะได้เงิน ก็จะได้กินมา กินเงินคนแก่เนาะก็เริ่มต้นที่600 บาท
เอางี้เราก้าว
เริ่มต้นนะ
ข้าม คนแก่ไปก่อน
แต่ว่าปีหน้าเนี่ยโจก็จะได้เงินเกี่ยวกับประกันสังคม เป็นอย่างนั้น
มันเป็นเงินที่
อันนี้คุณกินหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ้าวเราแป๊ะกันยังเนี่ยลืม
แปะไปแล้ว คือมันเป็นอะไรที่แบบ ทานเข้าไปแล้วมันกลืนลงท้องปุ๊บรู้สึกมันสดชื่น
เอา คุณถามผมสิว่าคุณผมโดนแตะลิ้นแล้วคุณผมได้อะไร
ได้เลย
ความขมไม่มีของปลาไหลเผือกเลยเพราะว่าโจดองมา
น่าเห็นไหมเห็นไหมความขมไม่มีละ
6-7 เดือนแล้ว
ความขมไม่มีความเปรี้ยวของมะนาวก็ไม่มี
ความเปรี้ยวของมะนาวไม่มีคล้ายๆว่ามัน 3 in 1 ไปแล้วอ่ะคนสัญจร
แล้วก็ความหวานของน้ำผึ้งก็ไม่มีมาก
ความหวานของน้ำผึ้งก็ไม่มีท่านผู้ชมแปลก
เห็นไหมแปลกนะ
เพราะฉะนั้นคนสัญจรคนที่เป็นเบาหวานกินได้ดิ
ก็น่าจะได้
เพราะว่ามันไม่มีความหวานของน้ำผึ้งเลย
<laughs> เพราะว่า แต่มันต้องดองนานหน่อย
แต่มันต้องดอง6 ปีเอ้ย6 เดือนขึ้นไป
เดือน หนึ่งขึ้นไปล่ะ
แต่เดือนหนึงเราเคยชิมคนสัญจรเราเคยทำคลิปขมอยู่นะ
ครึ่งเดือนขึ้นไป่ ว่า ความหวานล่ะ
ความหวานก็ยังหวานอยู่นะ
ต้องนานหน่อย
แต่3 เดือนคุณถามผมสิ
อืม
ความหวานน้อยลงความขมก็น้อยลงอันนี้พอ6
อืม โอ้
เดือน ไม่มีหวานไม่มีขม
แปลกนะครับแปลก
แต่กลิ่นหอมของน้ำผึ้งยังเหลืออยู่
เหลืออยู่แปลกที่น้ำผึ้งเกือบ2 ขวดนะครับ <laughs> ความขมไม่มีความหวานก็ไม่มี นี่ครับ แต่ก็ อย่างน้อยๆก็ เป็นอะไรที่แบบเฮ้ย
ชะลอวัยไง
เราทำได้ชะลอวัย
ชะลอความแก่สูตรนี้ท่านผู้ชมเอาผมก็จะพูดใหม่นะ
อืม
อ้าวเตรียมนะครับน้ำผึ้งประมาณ1
ครับ
ขวดถึง2 ขวด
2 ขวด
มะนาว5 ผล
มะนาว5 ลูก
หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับเป็นฝาเป็นแว่น
ฝานเป็นแว่นๆนะครับเอาเมล็ดออก
เอาเมล็ดทิ้งนะครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อไปก็คือปลาไหลเผือกประมาณ1
รากปลาไหลเผือก
คืบรากปลาไหลเผือกนะแล้วก็สับเป็นท่อนแล้วนะครับท่อนละประมาณ2
ครับ
ข้อนิ้วมือก็ได้นะครับ
ครับผม หรือผ่าซีกเอาก็ได้ถ้าแห้ง
หั่ น แล้วก็ทิ้งลงด้วยกันแล้วก็คนเข้ากันเอาที่นี้วิธีตอนหมักทำยังไงรู้เปล่าตอนหมักยาดอง
อืม
เราจะคนอยู่ประมาณเฉพาะตอนเช้า5 นาทีเปิดฝาแล้วคนไอ้อย่างนี้นะคนสัญจร
แค่นั้น อืม
สมมติว่าผมทุกอย่างลงไปในโถแล้ว
ครับ
ผมเปิดฝาแล้วผมก็คน
อืม
คนทุกเช้าเช้าละ5 นาที
ครับ
อยู่ประมาณ7 วัน
อืม
พอ
โอ้
คนอยู่7 วันนะทุกเช้าเช้าละ5
ครับ
นาทีหลังจากนั้นปิดฝาไว้นะครับแล้วก็หลังจาก8
อืม
วันขึ้นไปแล้วเราไม่คนแล้ว
อืม
แค่นั้นเอง นะครับ เราก็จะได้สูตรสมุนไพรยาอายุวัฒนะชะลอความแก่
คือ ใช่เพราะว่า
ลดริ้วรอย
เออ
นะครับริ้วรอยก็มันชะลอคนสัญจรนี่เราก็ได้เราจะได้เงิน คนแก่นะครับ ผมจะไม่พูดทางนี้
คือฝาเราไม่ต้องปิดแน่นก็ได้ให้แก๊สอะไรมันออกด้วยได้บ้าง
ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าส่วนมากโจก็ปิดเลย
อืมครับผมเพราะว่า ส่วนดองสมุนไพรหลายๆตัวมันจะมีแก๊สอะไรออกมาคลายออกมาคลายตัวนะครับ
เนี่ยคนสัญจรเห็นไหมมันก็จะมีมะนาวลอยละล่องอยู่ใต้ก้นนะครับแต่ปลาไหลเผือกนะท่านผู้ชม
<laughs> อ่า
ทีแรกๆมันก็จมนะ
อืม
ทีนี้พอมันคลายตัวทั้งหมดแล้วมันก็จะลอยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับมันก็จะลอยแล้วท่านผู้ชมแต่รากปลาไหลเผือกก็ขอให้แห้งนะครับมะนาวนี่ขอให้ผลเป็นผลสด
อืม กับ
น้ำผึ้งก็ขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้
อืมนี่แจมแจม
คนสัญจรผมซื้อน้ำผึ้งแท้ไว้เยอะเลยนะ
อ๋อครับ
น้ำผึ้งเยอะเลย
น้ำผึ้งเหลือเยอะ <laughs> อันนี้แหละครับ เรื่องดีๆเกี่ยวกับสมุนไพร
ได้อะไรจากตรงนี้ที่เรากินแล้ว
เออ กับ
คนสัญจรเอ้ยผมทรมานผมไม่มีที่ลง
อืม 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 ก็ลงกระไดไปก่อน <laughs> คือ
คือน้องชายเนี่ยกระดอเราแข็งบ่อยมากนะครับแข็งบ่อยมากแล้วก็
เออ อืมครับ
มันชะลอความแก่นะครับ
อืม
ริ้วรอยของเราก็ไม่ค่อยมีท่านผู้ชมแล้วก็มันจะทำให้เราเบิกบานอารมณ์นะครับเพราะว่าเราได้กินสมุนไพรนะครับสูตรยาอายุวัฒนะ
ครับ อืม อายุวัฒนะ
ในโถยาดองเพียง3ชนิดนี้เท่านั้นคนสัญจรบอกซิว่ามีอะไรบ้าง
ครับ อืม ก็มีน้ำผึ้ง
อันนี้เราสรุปแล้วนะ
2 ขวดนะครับแล้วก็มะนาว5 ลูก ฝานเป็นแว่นๆแล้วก็เอาเมล็ดออกนะครับแล้วก็มะนาวสดนะครับ แล้วก็ ลากปลาไหลเผือกประมาณ
หนึ่งคืบ
คืบหนึ่งประมาณ4 นิ้ว 5 นิ้วละ
อ่า
แล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าผ่าซีกเอาไว้ถ้าแห้งนะ
สับเป็นท่อน
ก็ดองไว้ประมาณ 4-5 เดือน 6 เดือนก็ว่ากันไป
แต่ตอนที่เราดองใหม่ๆเนี่ยเราจะคนอยู่วันละเฉพาะตอนเช้านะท่านผู้ชม
ครับ
วันละ5 นาทีนะครับก็คือคนให้เข้ากันวันละครั้งแค่นั้นเองนะครับ5 นาทีตอนทุกเช้าคนอยู่ประมาณ1
วันละครั้ง ครับผมแค่นั้น
อาทิตย์หรือ7 วัน
คนก็ทางเดียวนี่แหละครับ
เออ
ถ้าวันไหน
เลอขึ้นเลย
เราวนย้อนกลับก็ย้อนกลับทางเดียว <laughs> วันละครั้ง
อันนี้สูตรโถยาดองเนี่ย
ครับ
นะครับก็สามารถไปทำได้ทุกๆคนนะคนสัญจรใครจะลอกก็ลอกได้นะครับ
ครับ
ก็คือเรามาเปิดเผยกันแล้วลอกได้เลย
ก็ ว่ากันไป
ว่ากันไป
ก็ เป็นทำเป็นแบบจะว่ายืดอายุ ตัวเรา
ยืดอายุของตัวเรานะครับ
โดยที่ไม่เสียเงินเสียทองซื้อยาบำรุงหรือว่าอะไรหลายๆอย่างแพงมาก
คือถ้าพูดตรงๆแล้วก็คือสูตรชะลอความแก่นะครับ
ครับ มีเยอะ
ชะลอวัย
ครับ
หรือ สูตร ที่เป็นโถยาดองอายุวัฒนะนะครับจากโจฮักนะสารคาม
คนสัญจร Channel ครับ
ชะงัดนักแหล่ครับสิบอกให้
แจม สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ